ข้าวเจ้านาปังสายพันธุ์ใหม่ครับผม Happy Number One ครับผม NH1 นะครับผมนี่นอกจาก Happy การเกษตรนะครับผมปาดเป็นตะสอนให้ครับซึ่งตอนนี้มีอายุได้ แปดสิบ วันแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับพี่น้องครับลุงขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผมจากทุกช่องทางแล้วก็ทุกแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า Happy การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับพี่น้องครับยังที่ผมได้ title นะครับคลิปสองคลิปที่ผ่านมาว่าสายพันธุ์ข้าวปริศนาอีกหนึ่งสายพันธุ์ของเรานะครับที่เราสิว่าจากันนะครับตอนนี้ก็ อายุได้แปดสิบวันแล้วครับผมพี่น้องครับนี่เนาะแล้วก็ทำการเปิดตัวเมื่อคลิปก่อนที่ผ่านมานะครับที่มีชื่อว่า Happy Number One นะครับหรือว่า HN วัน นะครับ HN หนึ่ง ครับพี่น้องครับนี่เนาะเฮากาสีมาเว้าจานะครับเกี่ยวเรื่องของความคืบหน้านะครับให้พี่น้องป้องปายได้รับฟังกันนะครับเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับข้าวเจ้านาปังนะครับต้นเตี้ยลำต้นแข็งแรงแต่กอได้ดีมีระแงจับถี่นะครับที่สำคัญที่สุดก็คือเมล็ดใหญ่และก็เมล็ดยาวครับพี่น้องครับนี่เนาะซึ่งตอนนี้ก็ได้ทำการออกห่วงนะครับผมนี่เนาะประมาณ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะก็เลยได้มาเบ้าจาให้พี่น้องป้องปายนะครับได้รับฟังกันนะครับส่วนเรื่องของ ลักษณะของเมล็ดลักษณะของ รวงเป็นอย่างไงบ้างนะครับเบื้องต้นให้พี่น้องป้องปายได้รับฟังกันนะครับผม รวงใหญ่นะครับส่วนเมล็ดในหนึ่งรวงเบิงครับพี่น้องครับนี่เนาะ มีเมล็ดถึงห้าร้อยถึงหกร้อยเมล็ดเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้ภาพนิ่งนะภาพเคลื่อนไหวเฮาอาจสิบ่ชัดเจนปานใดมาเบิ่งภาพนิ่งครับพี่น้องครับนี่ที่บอกว่าห้าร้อยถึงหกร้อยเป็นอย่างไรบ้างครับนี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะห้าร้อยถึงหกร้อยเมล็ดเลยทีเดียวนะครับผมในแต่ละห่วงแต่ละห่วงเนาะแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเมล็ดใหญ่แล้วก็เมล็ดยาวครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาฝากพี่ฝากน้องนะครับติดต่อยังหมายเลขนะครับที่ให้ไปนี้นะครับสำหรับ Happy Number One หนึ่งนะครับผมหรือว่า HN วัน ครับพี่น้องครับนี่เอาฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม